โมเดิร์นไดมอนด์เพชรสำหรับผู้หญิงมีสไตล์ ใหม่ Nivea ยู วี White Repair Oriental Princess
ผมเห็นแล้ววิธีที่ว่า ขอไปทำงานที่จะเป็นวิธีที่จะกลับมาได้ครับ
อ๋อคือหลอกหลอกคนนี้
ใช่ต้องต้องขอว่าผมอยู่ไม่ได้เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนี้คือเกาะผู้หญิงกินอย่างเดียว
อ่า
ผมต้องขอไปทำงานครับ
ขอกลับ
ค่ะ
ต้องไปทำงานที่กรุงเทพอะไรอย่างนี้ฮะ
ไปทำงาน ครับ
อืม
ครับเขาก็ไม่ยอมสุดท้ายเขาก็เลยพูดคำหนึ่งขึ้นมาว่า โอเค ถ้าจะไปไปได้ข้ามเขตประตูบ้านไปห้ามกลับมาเหยียบที่นี่อีก นั่นแหละครับคำคำที่ผมกลับมาได้ ผมก็บอกว่าโอเคนะคำพูดคำนี้คือ เป็นเรื่องยืนยัน ผมเดินข้ามมาปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาให้มาผมคืนให้หมดครับ ผมมาแต่ตัวครับเอามอเตอร์ไซค์คันเดียวที่ผมเอาของผมไป ขี่กลับมา
ค่ะ
ด้วยเงินเติมน้ำมันหกสิบบาทจากนครสวรรค์กลับกรุงเทพครับแล้วก็ไปตามหาแฟนตามหาว่าเขาอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหนอะไรยังไงยังพักอยู่ที่เดิมหรือเปล่าก็ตามไปง้อเขาคืนครับ
ง้อด้วยวิธีไงบ้าง
ก็ทุกวิธีครับดักรอเจอพูดคุยอะไรต่างๆครับ
เอาล่ะเอาล่ะจะง้อสำริดหรือไม่นี่คือคำถามนะครับ
ทำทุกอย่างแล้ว
ในเมื่อการง้อไม่เป็นผล พี่ทองพูนจึงลงมือทำสิ่งใด ระหว่าง ตัดสินใจปล้ำ
ทำมาหมดแล้วจริงๆเหลืออย่างเดียวที่จะตอกย้ำความทรงจำ
ปั๊มปั๊มอดีตเมียตัวเอง
ค่ะ
หรือทำร้ายตัวเองเลย
คงเป็นความอัดอั้นอย่างถึงที่สุดเนาะคะจนต้องตัดสินใจแบบนั้นมาที่คู่คุณพ่อนันกับน้องซันนี้
ตอนที่พี่เขาเล่าเรื่องแบบว่าเหมือนลูกโทรมาอย่างเงี้ยขนาดผ่านมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
เขาก็ยัง
ค่ะ
น้ำตายังคอเบ้าอยู่เลย
ยังร้องไห้
ใช่ คิดว่ามันคงไม่ไม่ไม่ใช่ทำลายตัวเองหรอกข้อ
ปั้มเหรอ
ปั้ม
ปั้มอดีตเมียเหรอ
อ้าวก็ เป็นไปได้นะมัน ดูแล้ว ไม่ค่อยมีบาดแผลตรงไหนหรอก
เนาะคุณพ่อก็ยังยืนยันว่า
อืมใช่ ยังยืนยันใช่ปั้มเลยฮะปั้มเลยครับ
ปล้ำอดีตภรรยาตัวเอง
นี่ตอบมาแล้วนะครับคุณพ่ออนันต์แล้วก็น้องซันนี่บอกว่าตัดสินใจปล้ำ
ค่ะ ปล้ำ
ทางพี่แอนนากับน้องโป้ง
ผมคิดว่าทำร้ายตัวเอง โดยการปีนเข้าไปบนตึกหกชั้นต้องไปโทรให้นักข่าวมาเคลียร์ถ้าไม่มากูจะพุ่งเหลาลงไปแล้วนะ
ชอบที่พี่แอนนาชอบคิดช็อตให้เราที่วิจิตรมากๆ
เออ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 มีพุ่งเหลาลงมาด้วยนะฮะพี่โป้งนะพี่โป้งเห็นด้วยกับคุณพ่อเห็นด้วยเหมือนกันนะ
เห็นด้วยครับผม ครับ
ทำร้ายตัวเองใช่ไหมคะ
อย่างน้อยก็มีคะแนนหนึ่งแช่ไว้แล้วอ่ะ
เออ
อ่ะเรามาดูดีกว่าว่าคำตอบจะเป็นข้อไหนและนี่คือคำตอบครับ พี่ทองพูนครับตกลงวันนั้นพี่ทองพูนใช้วิธีง้อภรรยาแบบไหนระหว่าง
ครับ
ปล้ำหรือทำร้ายตัวเองครับ
ปล้ำครับ
คุณพ่อและน้องซานีได้ไปหนึ่งคะแนนเป็นหนึ่งคะแนนเท่ากันค่ะ
ไม่ไม่
ไม่น่าปั้มใครเลยอ่ะ
โอ
แล้วเมียเมียขัดขืนไหม
้
พี่จะไปถามรายละเอียด
นี่บอกนี่ตอบด้วยแรกๆก็ขัดขืน
แรกๆก็ขัดขืน
ตอนนั้นเนี่ยเราง้อเขาทุกวิถีทางแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ไม่ยอมคืนดี
ไม่ยอมครับ
จนเราต้องใช้วิธีนี้
ครับผม
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ก็โอเคครับ
ฮะ
สำเร็จครับ
โอเค
<laughs> สำเร็จครับ
ง้อสำเร็จ
ครับ
กลับมาคืนดีกัน
ครับ
ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติด้วยนะคะกับภรรยาคนที่ เป็นแม่ของลูกคนที่อยู่เคียงข้างพี่ทองพูนมานะคะ
ครับผม
พบกับคุณพรภรรยาคุณทองพูนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
เองค่ะ
นี่พี่พรของเรานะครับ
คุณพรหลังจากที่เราทุกคนฟังเรื่องราวคุณพรกับคุณทองพูนมารู้สึกยังไงที่ได้กลับมาคืนดีและเป็นครอบครัวกันคะ
ก็อยากให้พ่อ ครอบครัวมีครบทั้งพ่อแม่ลูกอะค่ะ
เอ๊ะแล้วพี่ทองพูนเขาพยายามง้อพี่พรในครั้งแรกที่ไปทราบว่าไป อะไรกับผู้หญิงอื่นอะไรเงี้ย แค่ครั้งเดียวไม่ได้เลยครับพี่
โกรธเขาอยู่อะค่ะ
ไงก็ไม่ได้
ค่ะ
นะครับนะครับ
ใช้เวลาปั้มนานไหม
อันนี้เราไม่เราไม่ต้องตอบอะไรพี่
เราเรา ลึกๆเราก็อยากยอมแต่เราดึงเชิง เราดึงเชิงก่อน
ใช่ค่ะ พี่พรไม่ต้องตอบก็ได้พี่พรเนี้ยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อีฉันดึงเชงไว้พักหนึ่ง
เนี่ยนะ
แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่ทองพูนเขาก็เป็นคนรัก
ใช่ค่ะไม่เคย
และดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ
สามแล้วนะลูกสามละ
พี่ทองพูนวันนี้เราหมอกรายการมีเหตุและผลในกรณีศึกษาที่มาออกนะคะเพราะเขาอยากจะบอกอะไรใคร
ครับ
ของเราอยากบอกอะไรกับใครไหมคะ
คนเราบางครั้งอาจจะหลงผิดไปใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าหลงผิดไปแล้วเนี่ย ถ้าตั้งสติให้ดีๆแล้วก็ หันกลับมาแก้ความผิดนั้นทุกคนให้อภัยครับ
เนาะจะได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันแบบนี้
ครับ
วันนี้ขอบคุณกรณีศึกษาของเราพี่ทองพูนและคุณพรค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คะแนนในตอนนี้นะฮะแน่นอนนะครับหนึ่งคะแนนเท่ากันแล้วนะครับหนึ่งคะแนนเท่ากันแล้วนะฮะ
หนึ่งคะแนนที่แช่ไว้พี่แอนนา
อ่านะ และในที่สุดนะครับสองทีมได้คะแนนเท่ากันเลยนะในวันนี้นะครับผมนะฮะเราก็มีของรางวัลมอบให้ด้วยนะครับเป็น
ค่ะ
gift voucher นะฮะจากเทวันดารารีสอร์ทแอนด์สปาที่หัวหินสองวันหนึ่งคืนสนับสนุนโดยบัตรเครดิตซิตี้แบงค์ครับขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับสองท่านนะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณพ่อคุณลูกค่ะ
ครับขอบคุณครับก็อยากจะให้นะฮะฝากสักนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงวันแห่ง
ช่วงวันพ่อเนาะ
วันพ่อด้วยนะครับผม
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคน มีความรักกันมีความกตัญญู กับพ่อกับแม่ สิ่งนี้สำคัญที่สุดฮะ
ใช่
ครับผม
ครับผมน้องซันนี้แหละครับ
ค่ะก็ฝากแล้วกันค่ะส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันนี้ก็คือเหมือนลูกที่เป็นวัยรุ่นหลายๆคนเงี้ยค่ะก็จะติดเพื่อนบางทีมีงานงานเยอะงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่จริงสิ่งที่สำคัญเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ได้ต้องการเงินซะทั้งหมดทุกอย่างของชีวิตนะคะบางทีแค่แบบลูกกลับไปบ้านไปเจอหน้าบ้างไปกินข้าวด้วยกันบ้างแค่นี้พ่อก็มีความสุขแล้วก็คืออย่าลืมพ่อลืมแม่แล้วกันค่ะ
นะคะ
มีอะไรบอกคุณพ่อเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ขอบคุณมากค่ะที่ที่คอยดูแลตลอดแล้วก็คอยขับรถให้ที่จริง หลับตลอดแต่ว่า ทุกครั้งที่แบบตื่นมาแล้วก็เห็นว่าเขาขับรถเราก็สบายใจค่ะเหมือนมีเขาอยู่ข้างๆก็อยากให้เขาอยู่อย่างเงี้ยตลอดไป
หอมแก้มนะ คือน่าเกินเลย
มาหอมด้วยหอมด้วย
คนละบ้านแหม จะใช้ลูกมั่วตลอดเลยนะ
ไม่ต้องมาที่ลูกตานี้เขามาที่ลูกโป้งเราค่ะ
ครับผม
พี่แอนนาลูกลูกชายมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ
ก็ดีใจครับที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อครับผมก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ดำเนินชีวิตมาก็มีพ่อเป็นตัวอย่างที่ดีพ่อไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็เป็นตัวอย่างที่ทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นเองก็คือตอนนี้ภูมิใจพ่อมากที่พ่อเป็นพ่อของผมครับผม
ครับคุณพ่อล่ะครับมีอะไรจะบอกคุณลูก
ผมค่อนข้างจะโชคดี ผมไม่ไม่เคยสอนลูกอะไรมากมายถามว่าลูกโตแล้วลูกแยกแยะได้แล้วอะไรเพียดอะไรถวดลูกแยกแยะได้แล้ว
ผิดถูก
หมายถึงว่า
ผิดถูก
ไม่จำเป็นจะต้องมารักวังที่ห้าทางวารักไรทุกวัง เข่งถามพ่อกินข้าวหรือยังพ่อเหนื่อยไหมแค่นี้มีความสุขแล้วลูกถามเรา ไม่ต้องอะไรมากมายแค่นี้มีความสุขแล้วไม่ต้องมาหอมมาจูบอะไรกันทุกวันก็ไล่
แต่อยากอยากเห็นนะอยากเห็น
นะหอมหน่อยหอม
หอมหน่อยนานๆ
ลูกผมว่าจูบแก้มอย่างเดียวไม่ไรหรอกต้องดูปาก
พ่ออ่ะคุณโป้งกอดคุณพ่อหน่อยค่ะวันพ่อ
โอ้
น่ารักจะตายวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณแอนนาคุณโป้งคุณพ่อนันและน้องซานีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะช่วงต่อไปจริงๆเราจะเป็นช่วงรักทักทายบายหมอเมย์ค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามีการเปลี่ยนรูปแบบให้สนุกมากขึ้นน่าสนใจมากขึ้นใครที่มีปัญหาคาใจอยากถามหมอเมย์ถามเข้ามาได้กับช่วงนี้ค่ะเมย์มีเซนส์ค่ะ